สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Channel นะครับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวตัวละคร4ดาว EP ที่ 2 นะครับโดย EP นี้เนี่ยจะพูดถึงตัวละครประเภทดาบมือเดียว ดาบสั้น หรือที่เราเรียกกันว่าซอสนะครับโอเค ผมขอไล่เรียงตามตัวอักษรก่อนเหมือนเดิมนะครับ เริ่มตัวแรกคือ Bennett นะครับเหมาะที่จะเล่นเป็น DPS หลักนะครับ สำหรับสไตล์การเล่นของตัวละครนี้คือเน้น spam skill E ครับ และข้อดีของ skill ของตัว Bennett ก็คือคุณสามารถทำ reaction ได้ทุกๆ ครั้งที่คุณกด skill E โดยผมไม่ทำการ test แล้วเนาะ โดย key คือคุณจะต้องมีฮีโร่ตัวใดตัวหนึ่ง หรือมีทั้ง 2 ตัวก็ดีเพื่อเป็น support ให้นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องเอาของอะไรให้มันเลยก็ได้นะ 1 คือชงยุน และ 2 คือเชียงชิวครับ แต่ในกรณีนี้ชงยุนจะดีที่สุดนะครับ ดีกว่าเชียงชิวนะครับ ด้วยความที่ มันทำ reaction ได้เป็น 2 เท่านะครับ แล้วมันสามารถทำ reaction ซ้อนกันได้ค่อนข้างดีมากด้วยนะฮะ โอเค เหตุผลที่เหมาะจะมา spam skill E นะครับ เพราะว่าตัว skill E เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอัพกันได้ถึงเลเวลประมาณ 9อะเนาะ แต่ว่าจริงๆ ผมคิดว่าคงอัพกันแค่ 8 แหละ เพราะว่าตัวละครเลเวล 80สำหรับสายฟรี มันก็ค่อนข้างจะหินแล้วนะครับ โอเค ขนาด ID free to play ผมเอง Bennett ผมยัง70เลยนะ ที่ใช้ลงอาร์บิชั้น12 อ่ะ <laughs> โอเค ที่เลเวล 8 นะครับ คุณจะได้การกด E 1 ครั้งเนี่ยคุณได้ 233.92%มันคุ้มที่สุดเพราะ cooldown มันสั้นครับ พอเวลามันบวกกับ talent ของมันเข้าไปนะครับ มันจะทำให้ตัว cooldown ของ skill เนี้ยและยิ่งเวลาคุณอยู่ในโหมด ultimate เนี่ยนะครับ ก็คืออยู่ในวงกลม ulti ของคุณเนี่ยนะ มันทำให้ cooldown มันเหลือแค่ 2 วิเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันสแปมได้โหดมากๆนะครับ และถ้าเกิดคุณมีชงยุนอยู่ในทีมนะครับ มันสะดวกมากๆนะครับ คือคุณกด E ชงยุนไปหนึ่งที แล้วคุณสลับมาคุณกด melt ได้เลย นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วคุณก็ฟันธรรมดาไปจนเห็นสถานะน้ำแข็งที่หัวมอน แล้วคุณก็กด E ใหม่ ซึ่งมันพอดีพอดีกันเลยครับ แต่มันมีข้อควรระวังในการเล่นแบบนี้ในการทำ combo แบบนี้คือ คุณห้ามทำให้ monster ติดไฟก่อนครับ ถ้า monster ติดไฟก่อนเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องเอาชงยุนมากด ulti หรือเอาชงยุนมากด skill E ใส่มอนเพื่อล้างออกนะครับ คุณไม่สามารถตีธรรมดาด้วย Bennett แล้วจะให้มันล้างออกในการโจมตีแค่ครั้ง 2 ครั้งได้ มันใช้เวลาพอสมควรเลยครับ กว่ามันจะล้างสถานะไฟออกจาก monster ได้เนาะ ฉะนั้นข้อควรระวังคือตรงนี้คุณต้องมีการ manage และฝึกฝีมือพอสมควรนะครับ แต่มัน work แล้วมันโหดมากนะครับ คือ ด้วยเลเวล 80 ของ Bennett เนี่ย แล้วคุณใส่ดาบ Fizzling Desire แล้วตัว Artifact คุณแบบแค่เป็น Crimson Witch of Flame ช่องหลักตรงอัพถึงเลเวล 16 เนี่ย คุณสามารถกด E ได้ครั้งละ 20,000 แล้วนะ ถ้าอยู่ใน ulti นะ ครั้งละ 20,000 แล้วนะเว้ยคุณ มันสูงมากอะ่ะ แล้วก็มันไม่ได้อะไรมากมาย ถ้าเกิดคุณอัพไปสูงสูงอัพของขึ้นมา อัพ talent ขึ้นไปถึง 10 คือใช้คำว่าถอยได้เลย แต่ผมอยากให้คุณ priority ที่ skill ulti มากกว่านะครับ เพราะสุดท้ายเนี่ย มันมีตัวอื่นที่ทำ DPS ได้ดีกว่า Bennett จริงๆ อย่างดีลุกอย่างเงี้ยครับ โดยสุดท้ายเนี่ย สิ่งที่คุณจำเป็นต้องใช้ที่สุดสำหรับเขาคือ ulti นะครับ ถ้าคุณจะใช้มงกุฎกับ Bennett คุณใช้ที่ skill ulti ครับ ซึ่งอันเนี้ยผม plan อยู่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาตัว Bennett ผมขึ้น 90 ที่ ID หลัก แล้วก็จะเอามงกุฎที่ได้จากอีเวนต์เนี่ยมันมี 2 อันไง อันนึงว่าจะให้ Bennett ulti นะครับ ส่วนอีกอันนึงน่าจะดองไว้ก่อน <laughs> โอเค ฉะนั้นเนี่ยสไตล์การเล่นง่ายมากครับ เน้นที่การทำ reaction vaporize หรือทำ reaction melt นะครับ แต่ผมแนะนำใช้กับชงยุนสะดวกกว่าครับ เพราะว่า เวลาคุณไปตีมอนตามด่านเนี่ยหนึ่งคือน้ำแข็งเนี่ยมันใช้กระเทาะน้ำได้ดีครับ ไฟมันใช้กระเทาะน้ำแข็งได้ดีครับ แล้วก็ monster ที่เป็นไฟเนี่ยคุณก็ใช้น้ำแข็งกระเทาะพอได้ครับ และที่สำคัญคือเวลาคุณเจอ monster ที่มีเกราะประเภทเกราะ Geo เนี่ยคุณสามารถใช้ชงยุนหวดให้เกราะมันแตกได้ครับ เพราะว่ามันเป็นดาบประเภทดาบใหญ่ แต่ถ้าคุณใช้คู่กับเชียงชิวแค่ 2 ตัวเนี่ย คุณจะมีปัญหาเวลาคุณไปตี monster ประเภทที่เป็นดาบใหญ่ครับ แล้วก็ เวลาคุณตีตัว Abyss Mage ที่เป็นน้ำเนี่ยคุณอาจจะ suffer นิดหน่อยเพราะว่า เวลาคุณทำ Vaporize เนี่ยมันไม่ค่อยลดเกราะของตัว Abyss Mage ธาตุน้ำขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าการทำให้ติดน้ำแข็งและก็ตีน้ำแข็งให้แตกเนี่ยมัน work กว่านะครับ โอเค แล้วก็ skill ulti ก็ทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วเนาะก็คือเวลาคุณใช้เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้คุณโดยตัวละครคุณเองก็เพิ่มนะครับ Attack ที่ได้เนี่ยมันจะมีปลดตามนี้นะ ที่เลเวล8คุณจะได้ 89.6%ถ้าคุณปลด C1 ได้อีก 20 เป็น 109.6%นะครับ คุณก็สามารถปลดไปได้สูงกว่านี้ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอา Bennett ขึ้นเท่าไหร่ แต่ผมแนะนำว่า 80 พอก่อน อย่าเพิ่งไปไกลกว่านี้ เพราะว่า 80 เนี่ยคุณได้ 7 กับ 8 ต่อไง talent น่ะแต่พอ 90 เนี่ยคุณได้ 9 กับ 10 ซึ่งอันเนี้ยใช้ขยะ 2 ชิ้นและ 9 อ่ะ 10 ก็ใช้ขยะ 2 ชิ้นบวกมงกุฎไง มันอาจจะหนักหน่วงเกินไปสำหรับคุณนะครับ ฉะนั้นผมว่าทิ้งไว้แค่ 8 ก่อนแล้วคุณไปเอา support ขึ้นมา เช่นไปเอาชงยุนขึ้นมาทำให้เวลาคุณกด ulti ปุ๊บมันติดไฟคุณเอาชงยุนมากด ulti ใส่เพื่อทำ melt damage 1.5 เท่าอย่างเงี้ยก็เป็น combo burst ที่ดีแล้วก็แรงแรงจริงๆนะคุณ นะ เหมาะสมนะครับ ฉะนั้นเอาแค่ 80 ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนไกลนะครับ ส่วนพวก talent เนี่ย constellation เนี่ยผมพูดให้ฟังนิดนึงแล้วกัน talent แรกนะครับก็คือทำให้ skill E ของคุณเนี่ยลด cooldown 20%นะครับหลังจากนั้นเนี่ย talent ต่อไปก็คือเวลาคุณอยู่ใน ulti นะครับต้องอยู่ในวง ulti นะ คุณจะได้ cooldown ของ skill ลดลง 50%นะครับก็คือคุณได้แค่เฉพาะ skill E นั่นแหละนะครับ แล้วก็ทำให้เวลาคุณกด E ค้างที่เลเวล2อ่ะก็คือชาร์จจนเต็มอ่ะเวลาระเบิดปุ๊บอ่ะคุณจะไม่กระเด้งถอยไปข้างหลังนะครับ ทีนี้มันมีวิธีเล่นอยู่นิดนึงก็คือเวลาคุณจะ skill E เนี่ยสมมุติคุณจะเห็น monster อยู่นอกวงเนาะแต่คุณอยากได้ cooldown เนี่ยให้คุณมาแตะที่ตัว ulti ของคุณก่อนนะครับแล้วคุณค่อยวิ่งกลับไปฟัน แล้วก็รีบวิ่งกลับเข้ามาแตะ ulti คุณใหม่นะครับ โดยมันจะทำให้ต่อให้คุณไปกด skill E นอกวง ulti ของคุณคุณยังได้ผลอยู่ครับเนาะก็ตามนี้นะครับ ต่อไป Constellation นะครับ จริงๆ Big Spike ของตัว Bennett เนี่ยก็คือ Constellation 1เนาะทำให้ ulti ของคุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเลือดแล้ว คือเดิมเนี่ยเลือดคุณต้องสูงกว่า 70%นะครับ แล้วมันจะไม่ได้ heal แต่มันจะได้ attack bonus แทน แต่ถ้าเกิดคุณปลด C1 ปุ๊บเนี่ย มันไม่สนใจแล้วเลือดคุณเท่าไหร่ มันยัง heal เหมือนเดิม แต่เลือดคุณเท่าไหร่ก็ตามคุณก็ได้ base attack ของ Bennett เลยนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มเติมอีก 20%ก็คือที่ผมบวกให้ฟังในตอนต้นนะครับ อันนี้ทำให้เวลา Bennett เลือดเหลือต่ำกว่า 70%เนี่ยได้ Energy Recharge เพิ่ม 30%นะครับ อันนี้คือทำให้ skill E เพิ่มขึ้น ต่อมาคือเวลาคุณกด skill E ชาร์จเลเวล1เนี่ย คุณสามารถกดคลิกซ้ายอีกทีหนึ่งฟันลงมาได้นะครับ เป็น damage ไฟเหมือนกันนะครับ ก็คือเดฟันได้3ทีในการชาร์จเลเวล1แล้วก็ไม่กระเด็นนะครับอันนี้ ต่อมาเพิ่ม skill ulti นะครับ แล้วก็ต่อไปอันนี้ผมยังไม่แนะนำให้อัพเท่าไหร่นะครับ มันเปลี่ยนการโจมตีของทุก ๆ ตัวที่อยู่ในวงเป็นไฟ นะครับ แล้วก็มันทำให้ ได้โบนัสไฟอีก 15%ถ้าคุณอยู่ในวงของ ulti นะครับ มันก็จะเหมือนกับไอ้ที่ผมบอกว่าต้องวิ่งมาแตะแล้วค่อยวิ่งออกไปฟันนั่นแหละ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ข้อเสียคือคุณจะทำ combo ธาตุได้ยากขึ้นเพราะมันเปลี่ยนการโจมตีคุณเป็นไฟ และมันทับกับชงยุนนะตอนนี้ที่ผมเห็น คือมันทับจากชงยุนนะครับ ยังไม่เห็นมีคนลอง apply ดูวิธีใหม่แล้วสามารถแก้ไขได้ ถ้าเกิดใครเจอคลิปที่สามารถปลดล็อก constellation นี้แล้ว แล้วยังสามารถทำ combo กับชงยุนได้อยู่เนี่ยยังไงบอกผมด้วยนะครับ ก็ผมก็อยากรู้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็สามารถเอาไปใช้ได้ดีกับการ combo กับเชียงชิวนะครับ แต่ว่าคุณจะถูกตัดเรื่องการ combo กับชงยุนในช่วงเวลา prime time ที่อยู่ในโหมด ulti ของคุณไปเท่านั้นเองนะครับ ยังไงก็ลองดู แต่ว่ามันยังทำ combo ซ้อนกับเชียงชิวได้อยู่เรื่อยๆนั่นแหละ แต่ combo หลักที่ทำ damage melt มันจะหายไป แล้วก็อาวุธที่ควรใช้นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะ ดีที่สุดเลยโคตรๆนะครับ ไม่ใช่ Black Sword นะคุณสำหรับอาวุธ 4 ดาวนะ ผมไม่พูดถึง 5 ดาวนะ คือ Fizzling Desire ครับ ตัว Fizzling Desire เนี่ยมันให้ base attack ที่สูงและให้ substat ที่ต่ำ แล้วคุณต้องการ Energy Recharge เพื่อที่คุณจะสามารถมี ulti ใช้ได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็คุณต้องการให้ skill E คุณแรงขึ้น ซึ่งอันนี้มันก็บวก skill E คุณนะครับ แล้วก็มันสามารถ refine ได้ถึง rank 5 แบบฟรีด้วยนะครับ แค่คุณไปทำอีเวนต์ให้ครบแล้วมันใช้เรซินด้วย แล้วก็ได้ crit rate เฉพาะ skill E ด้วย perfect เลยนะครับ ดาบเล่มนี้แนะนำนะครับ คือมันไม่ได้แรงที่สุดครับคุณ แต่มันคือดาบที่คุณใช้แล้วเนี่ย คุณไม่ต้อง worry กับอะไรเลย และ skill E คุณแรงมากๆนะครับ แล้วก็มี ulti ใช้ตลอดเวลาแน่นอน ไม่จำเป็นต้องหาตัวอื่นมาช่วยชาร์จ ulti ให้นะครับ ฉะนั้นผมแนะนำดาบเล่มนี้ดีที่สุด ต่อให้เป็น support ก็ยังดีที่สุดอยู่ดีนะคุณ ลองลง ฉะนั้นเนี่ย จริงๆ คุณไม่ต้องไปหาดาบเล่มอื่นแล้วแหละ เอาตรงๆ คือ Black Sword ถามว่าดีไหมมันดีคุณ แต่คุณน่ะ ไม่ได้เน้นที่การโจมตีปกติ คุณไม่ต้องการ heal เพราะ ulti คุณ heal ได้อยู่แล้ว crit rate ก็มันดีแหละ แต่ด้วยความที่อย่างอื่นมันไม่ได้เหมาะสมที่คุณจะต้องการนะคุณเข้าใจใช่ไหมฉะนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น คุณเอา Black Sword ไปให้ตัวอื่นใส่เถอะ เพราะคุณเน้นที่ skill E ไง ไม่ใช่การโจมตีปกติ ถ้าเป็นเคอร์ฉิงอย่างเงี้ย Black Sword เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นสายไฟฟ้าหรือสายกายภาพ มันทำให้โจมตีธรรมดาคุณแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณเฮงได้ดาบ 5 ดาวมานะครับ ดาบที่แรงที่สุดจะเป็น Skyward Blade นะครับ บอกนิดนึงก่อน Skyward Blade เนี่ยเขาเขียนผิดนะครับ ตัวคำอธิบายเนาะ อันนี้ผม test เองแล้วด้วยนะ ID เพื่อนผมมีผมไปลองใช้มาแล้วนะครับ สิ่งที่ได้คือมันจะเหมือนกับดาบเล่มอื่นๆ ไม่ใช่ดาบเล่มอื่น จะเหมือนกับอาวุธประเภทอื่นๆ ที่เขียนไว้ว่า Skyward นะครับ คือเวลาคุณกด ulti ไปแล้วเนี่ย คุณจะได้ damage เพิ่มเติมมาเป็นไอ damage ลมอะ vacuum อะซึ่งมันมาจากอาวุธอื่นนะครับ แต่อาวุธเนี่ยมันเขียนคำอธิบายผิดนะครับ มันจะไม่เหมือนกับคำอธิบายของอาวุธอื่นนะครับ คือพอคุณกด ulti ปุ๊บเนี่ย มันเหมือนคุณมี damage เป็น 2 เด้งอ่ะ มันจะขึ้นเป็น 2 hit นะครับ แต่ว่า damage hit ที่เพิ่มมาเป็น damage กายภาพนะครับ มันเลยทำให้เหมาะที่สุดนะครับ เพราะว่าคุณได้ base เยอะกว่าตัว Fizzling Desire แล้วนะครับ คุณได้ Energy Recharge เพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็มันทำให้คุณมี damage เพิ่มขึ้นมาอีก damage หนึ่งหลังจากคุณกด ulti ซึ่งคนกด ulti ได้ตลอดเวลาไง ฉะนั้นมันก็เลย work แล้วก็ดีมากๆนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำถ้าคุณมีก็ใช้ Skyward Blade แทนได้นะครับ ดีกว่า Fizzling Desire ครับหรือ Skyward Blade ไปให้ตัวอื่นใช้ก็ได้ครับ แต่ option perk ที่มันเขียนเนี่ยไม่ตรงนะ ให้คุณไปดูจากอาวุธ Skyward อื่นนะครับ ไปดูเปรียบเทียบกับดาบใหญ่ก็ได้ Skyward Pride นะครับ คุณจะเห็นว่ามัน จะเป็นแบบ Skyward Pride ไม่ได้เป็นแบบที่เขียนใน Skyward Blade นะครับ อันนี้เกมทำผิดนะครับ ไปบอกมิโยด้วย ขอมิโย gem ฟรีนะครับ โอเค ต่อมา kaeya ครับ ทีนี้เนี่ย kaeya เนี่ยมันเล่นได้ 2 สายคือสายกายภาพนะครับกับอีกสายนึงคือสายน้ำแข็งนะครับ แต่ยังไงเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นคือส่วนตัวผมไม่ชอบเล่นสายกายภาพไง ฉะนั้นผมจะเล่นสายน้ำแข็งครับ ตัว Artifact ที่ เอ้ยผมลืมบอก Artifact Bennett ขอโทษย้อนกลับมาแป๊บนึง Bennett นะครับ Artifact ที่คุณจะต้องใส่คือ Crimson Witch of Flame นะครับ ด้วยความที่คุณใส่ Fizzling Desire เนี่ยทำให้ส่วนหัวคุณต้องใส่เป็น Crit Rate นะครับ ช่องแก้วคุณใส่เป็น Attack Percent ได้เลย เพราะว่าคุณได้ Energy Recharge มาแล้วจากอาวุธของคุณนะครับ แล้วก็ตัวช่องแก้ว เมื่อกี้พูดถึงนาฬิกานะที่เป็น Attack Percent นะ แล้วก็ช่องแก้วก็ใส่เป็น Pyro Damage นะครับ เพราะคุณเน้นที่ Skill E เนาะ โอเค ต่อมา kaeya ครับ เดี๋ยวผมเกริ่นถึง Artifact ของ kaeya ก่อนเลยแล้วกันนะ มันคือ key ของการเล่นนั่นแหละ ตัว kaeya เนี่ย คือผมชอบเล่นสายน้ำแข็งนะ ถ้าเป็นผมนะ เพราะผมชอบเล่นธาตุเนาะ ฉะนั้นเนี่ยผมจะเลือกสาย blizzardstrayer Set นะครับ โดยจะเล่น kaeya สายน้ำแข็งแล้วเล่นได้มีประสิทธิภาพที่ดีเนี่ย ดีที่สุดอะนะ คุณจะต้องมีเชียงชิวมาคู่ครับ เพื่อทำให้มอนติดแข็งได้เกือบจะตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามีพล็อกน้ำจากตัวเชียงชิวนะครับ หรือคุณจะใช้บาบาร่าก็ได้แต่มันสลับตัวไปไปมาๆมันน่ารำคาญนะใช้เชียงชิวคุณกด E ทีเดียวคุณสบายแล้วนะครับ มันก็ทำให้คุณเล่นใส่เซต blizzardstrayer 4 ชิ้นได้ครับเนาะแต่ทีนี้สิ่งที่จะแตกต่างกันออกไปก็คือ ถ้าคุณอยากเน้นที่การโจมตีกายภาพก็คือคุณไม่มีชงยุนในทีมอะนะครับ ก็ให้คุณใส่ช่องแก้วของคุณนะครับ เป็นการโจมตีกายภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีชงยุน คุณสามารถเล่นเป็นสายน้ำแข็งเพียวๆได้เลยครับ โดยโจมตีธรรมดาของคุณก็จะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะครับ แล้วคุณก็ได้ crit rate ฟรีมา 30%แล้วยังได้จาก Resonance ได้อีก 15%มั้งถ้าผมจำไม่ผิด 15%แหละ จากการที่คุณมีน้ำแข็ง 2 ตัวในตี้นะครับ ก็คือเอาชงยุนใส่เข้ามาคราวนี้ช่องแก้วคุณก็ไปใส่เป็น damage น้ำแข็งได้นะครับ เพราะมันเปลี่ยนการโจมตีทุกๆอย่างของคุณเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับฉะนั้นถ้ามีนะชงยุนก็คือสุดยอด ถ้าไม่มีก็คุณก็เล่นเป็นกายภาพไปก็ได้นะครับ โอเค ulti มันเนี่ย มันจะเสกออกมา3อันใช่ไหมซึ่งแต่ละอันมันก็มี damage วนชนมาเรื่อยๆ แล้วมันชนค่อนข้างถี่อยู่นะครับ ตัวหนึ่งอาจจะได้ถึงประมาณ 700-800% damage เลยนะ ที่ถ้าเกิดคุณปลดไปถึงเลเวล8เนี่ยค่อนข้างการันตีว่าคุณอาจจะได้ถึงประมาณ มันน่าจะชนได้ประมาณ 9 ครั้งอะเนาะ ก็อาจจะประมาณพันกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ว่า damage มันค่อยๆมาไง ฉะนั้นมันก็อาจจะดูกระยิบกระย่อยได้ในความรู้สึกคุณนะครับ แต่จริงๆมันโอเคแหละมันดีนะครับ แล้วก็ crit rate มันสูงมากอยู่แล้วนะครับ เพราะคุณได้ 45 ฟรีๆ ถ้าคุณทำให้ monster ติดแข็งได้ ถ้าไม่แข็งคุณก็ได้ 15 ถ้าติดสถานะน้ำแข็งเฉยๆ คุณก็ได้ 30 นะครับ ก็เลยเหมาะที่จะเล่นเพราะว่ามันเป็นตัวที่วิวง่าย คุณใส่ option ของส่วนหัวของคุณเป็น crit damage ได้เลยนะครับ แล้วก็พวก crit rate เนี่ยคุณค่อยหาเป็น substat เอานะครับ ก็อย่าลืม ratio นะครับ1ต่อ2สะดวกกว่านะครับ crit บ่อยๆ ดีกว่า crit แรงๆนะครับจำไว้ยิ่งตัว damage ที่ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ๆ ก้อนเดียวเนี่ยนะ เชื่อผม โอเค ก็สไตล์การเล่นไม่มีอะไรเลยครับ พยายามทำให้มอนตัวนั้นแข็งครับ พอมันติดแข็งปุ๊บก็ยำมันให้ตายนั่นแหละ แล้วคุณก็ไปตีมอนตัวอื่นให้แข็งต่อ แล้วคุณก็ยำมันให้ตายนั่นแหละสำคัญคือคุณจะต้องเลือกตี monster ที่ติดสถานะน้ำแข็งอยู่ที่ตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยพอคุณเล่นเป็นสายน้ำแข็ง คุณจะไปเจอ downtime ก็คือไอ้ monster ที่มันเป็นน้ำแข็งอ่ะ คุณก็จะไม่ได้ damage bonus จากช่องแก้วนะครับ เพราะคุณเนี่ยต้องโจมตีธรรมดา แบบเป็นกายภาพเท่านั้นเนาะ ไม่งั้นมันจะไม่โดน monster ก็ลองตัดสินใจดูครับ ถ้าอยากได้ versatile มากกว่าคุณก็เล่นเป็น physical ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ damage พิเศษจาก skill E แล้วก็ skill ulti นะครับ เพราะว่าช่องแก้วมันเป็น physical ไงเนาะ โอเค ทีนี้เรื่องของ talent ครับ ตัวนี้เนี่ยมันทำให้เวลา monster ถูกโจมตีด้วย skill E ของเรานะครับ เราจะได้ HP นะครับ ใช่ป่ะ Frost Now คือ skill E ไหมใช่ คุณจะได้เลือดมาเป็น 15%ของ kaeya HP เอ้ย kaeya Attack นะครับ ก็โอเค ก็ฮิวได้นิดหน่อย ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ ต่อมาคือ monster ที่ติดสถานะแข็งจาก skill เอา skill E ของเขานะครับ จะ drop elemental particle นะครับ หมายความว่าสมมติคุณไปทำให้มอนติดน้ำจากเชียงชิวแบบรอบวงแล้ว หรือคุณใช้บาบาร่า charge attack หนึ่งทีติดน้ำรอบวงแล้ว แล้วคุณเดินไปกด E ให้มันติดแข็งอ่ะ คุณจะได้ energy แหละ โดย maximum สูงสุดเนี่ย มันจะได้แค่ 2 อัน หมายความว่าสูงสุดเนี่ย คุณขอแค่มีมอน 2 ตัวก็พอแล้ว คุณก็ได้ energy particle มา 2 อัน เพิ่มจากการกด skill E ธรรมดาที่คุณได้อยู่แล้วอีกนะ คือแม่ง recharge ulti โคตรเร็ว คุณไม่จำเป็นต้องมี energy recharge เลยแม่งโหดจริงคุณ แต่ว่านั่นแหละคุณจะไปเล่นเป็นสายอะไรก็แล้วแต่คุณตัดสินใจ คือคุณต้องการใช้ ulti ให้บ่อย เพื่อที่มันสามารถทำให้ monster เนี่ยมัน make sure ว่ามันติดน้ำแข็งอยู่ตลอดเวลาแน่นอนครับ แต่ว่าจะติด frozen เลยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณ manage cooldown ของตัวเชียงชิวกับ ulti ของตัวเชียงชิวได้ดีมากน้อยแค่ไหนเพื่อทำ combo กันนะครับ แต่มันเหมาะจะใช้ blizzardstrayer จริงๆนะครับ เซตนี้ออกมาเพื่อให้ kaeya เล่นได้และเล่นได้ดีเลยนะครับ ต่อไป Constellation อันนี้มันปลดยากเนาะนะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสถึงมันมากแล้วกันนะ เพราะมันยังไม่ได้เข้ามาในตู้ raid นะครับ โอเค C1 เนี่ยเป็น Big Spike นะครับ เพราะว่าการโจมตีธรรมดากับ charge attack ของ kaeya เนี่ย จะบวก cri rate ให้คุณอีก 15%โอ้แม่เจ้า ถ้าเกิด monster ติดสถานะน้ำแข็งอยู่หรือติด frozen ก็ได้นะครับ เพราะ frozen มันก็ขึ้นสถานะน้ำแข็งที่หัวเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นยังไงคุณก็ได้ 15%เว้ย เมื่อกี้ blizzardstrayer 30 แล้ว Resonance ใช้กับชงยุนเป็น 45 แล้ว และอันนี้อีก 15% 60 แล้ว คุณไม่ยังไม่ใส่อะไรเลย แล้วมี base ให้อีก 5 เท่ากับ kaeya คุณยังไม่ได้ใส่เหี้ยอะไรเลยนะ ที่เป็น cri rate อะแม่งได้ cri rate แล้ว 65%อะ My God คือคุณสามารถทำ critical damage 130%มารอแม่งได้เลยอะคือเล่น kaeya นี่คือแบบคุณคิแบบสนั่นลั่นทุ่งอะแบบคิตลอดเวลาได้เลยอะโหดจัดๆนะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องจัดทีมให้มันดีๆนั่นแหละเนาะต่อมา C2 คือเวลาตัว ulti ของเราฆ่ามอนตายจะเพิ่มระยะเวลาให้มัน 2.5 วินะครับ ตัวมันสามารถ stack ได้สูงสุด 15 วินะครับ คือเพิ่มระยะเวลาเข้าไปอีก 15 วินะครับ เดิมเนี่ยระยะเวลาของมันอยู่ที่ดูแป๊บ 8 วินะครับ บวกไปอีก 15 วิก็คือเป็น 23 วิเดียวนะผมอ่านผิดปะวะ ผมคิดว่าน่าจะนะ คืออย่างนี้ เขาใส่คอมมาเขาไม่ใส่จุด ผมเลยคิดว่าน่าจะสามารถเพิ่มสูงสุดได้คือเป็น15 วินาที หมายความว่าเดิมมันอยู่ 8 วิก็คือบวกได้อีกประมาณ 7.5 วิอะไรเงี้ย แต่ ตัวเลขมันไม่ลงตัว คือเดิมมันมี 8 ใช่ไหมคูณได้3 stack คูณได้ 7.5 วิก็คือเป็น 15.5 วิ มันไม่ลงตัวที่ 15 วิพอดีไง อันนี้ผมยังไม่ test และผมไม่มี T2 ด้วย ถ้าเกิดใครมีความรู้ก็รบกวนมาเม้นในคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ฉะนั้นผมไม่ฟันธงว่ามันหมายความว่าสามารถบวกจาก 8 วิเข้าไปได้อีก 15 วิหรือเปล่า ซึ่งตัวเลขเวลาหารมาเนี่ยมันลงตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจาก 8 วิขึ้นไปสูงสุดเป็น 15 วิแค่นั้นเองเนี่ย อันนี้มันไม่ลงตัวเพราะมันเป็น 15.5 วิ แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ เพราะเขาใส่คอมมาไม่ได้ใส่จุดนะครับ มันไม่ได้เป็นการจบประโยค ดังนั้นผมยังไม่ชัวร์ ยังไงก็ถ้าใครรู้ฝากบอกแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ให้ผมด้วย หรือถ้าผมรู้แล้วผมจะรีบมาพิมพ์บอกให้นะครับ แต่ผมคงไม่เวลหามาใช้นะครับ โอเค ต่อมาเพิ่มเลเวล skill E 3 เลเวลนะครับ ต่อไปเวลาคุณ อ้อติดอัตโนมัตินะครับ เวลาเลือดคุณอยู่ต่ำกว่า 20% จะสร้างโล่มานะครับ เพื่อดูดซับ damage ได้ 30% ของ kaeya HP นะครับ โดยโล่อยู่ 20 วินะครับ ก็เป็นโล่น้ำแข็งนั่นแหละ เหมือนของไนโวน่าเนาะ กันน้ำแข็งดีขึ้น 2.5 เท่านะครับ แล้วก็ติดได้ทุกๆ 60 วินั่นเอง คือนาทีนึง proc ได้ครั้งหนึ่งอะ ต่อมาเพิ่ม ulti 3 เลเวลครับ แล้วก็ต่อไปคือ ไอตัว ulti เราเนี่ยนะ จะเพิ่มมาอีก 1 อันครับ แล้วก็พอเวลาเรากดใช้ ulti แล้วเนี่ย คุณได้ energy คืนเลย 15 นาที คือแม่งการันตีว่าคุณมี ulti ใช้ตลอดเวลาแล้วอะ คือเดิมเนี่ย สมมติคุณสามารถชนมอนได้ 9 ครั้ง คุณก็คูณ 9 ไป เอาใหม่ สมมติอันนึงมันชนได้ประมาณ 9 ครั้งใช่ไหม คุณก็คูณ 3 เข้าไปเลย เอ้ย อันนึงมันชนได้ประมาณ 3 ครั้งใช่ไหม คุณก็คูณ 3 เข้าไป ทีนี้มันเพิ่มมาอีกอันนึงจาก 9 มันก็เลยกลายเป็น 12 เข้าใจใช่ไหม คือ speed ในการหมุนมันคงเท่าๆเดิมแหละ ไม่ใช่เพิ่มมาแล้วหมุนความเร็วช้าเท่าเดิมอย่างนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ไง เพราะมันขึ้นอยู่กับจำนวนที่มันชน ฉะนั้นมันต้องจะเพิ่ม speed มาด้วยแหละ ฉะนั้นนะ ผมคิดว่ามันก็ทำให้ ulti ของ kaeya โหดขึ้นนะครับ แล้วก็รุนแรงขึ้นเนาะ โอเค เรื่อง artifact ก็เป็น blizzardstrayer นะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นกายภาพ หรือว่าคุณจะเล่นเป็นสายน้ำแข็งนะครับ ตัวสายน้ำแข็ง require ว่าคุณต้องมีชงยุนนะ โอเค แล้วก็ถ้าให้ดีคุณควรมีตัวเชียงชิวในปาร์ตี้นะครับ ก่อนที่จะเล่นสายนี้ ไม่งั้นก็มีธาตุน้ำตัวอื่น อย่างบาบาร่าก็ใช้ด้วยกันได้ครับ ผมมีทำคลิปพูดถึงการใช้ blizzardstrayer Set อยู่ เดี๋ยวผมแปะคลิปไว้ให้ดูด้วยก็แล้วกันนะครับเอามาพูดถึงเรื่องอาวุธของ kaeya ที่เหมาะจะใช้นะครับ ตัวอาวุธที่เหมาะกับ kaeya นะครับ ถ้าโอ้แม่งพูดยากแหละ คือผมไม่พูดถึง 5 ดาวไง ผมจะพูดถึง 4 ดาวเป็นหลักไง ถ้าคุณเล่นสายกายภาพนะครับ อาวุธที่ดีที่สุดก็คงหนีไม่พ้นตัว Prototype Rancor นะครับ เพราะว่า1หลักมันให้ stat ทั้ง Attack แล้วก็ Defense คุณนะครับ แล้วก็ Substat มันเป็น Physical นะครับ แต่ถ้าคุณเล่นสายน้ำแข็งเนี่ย คุณสามารถเลือกตัวอาวุธที่จะใช้เป็นถ้าให้ดีนะ คือ Energy Recharge คุณไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเวลาคุณแข็งมอนนะคุณได้ Particle เพิ่มมาอีก2ไง ผมว่า Black Sword เหมาะนะครับ ส่วน Featuring Design ผมว่าไม่เหมาะนะตัวนี้เหมาะว่าเหมาะที่สุดก็คือใช้ Black Sword นี่แหละนะครับ ใช่ใช้ Black Sword เหมาะที่สุดแล้ว อันอื่นก็พอได้ถ้าไม่ใช้ Black Sword ก็ใช้ Black Cliff นะครับ คือ Black Sword เนี่ยมันทำให้การโจมตีธรรมดาของคุณมันแรงขึ้น 20%ซึ่งมันเป็น source damage หลักไง แล้วก็ให้ crit rate คุณมาอีก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เลเวล90 หรือ 30 ดูให้เลยแล้วกัน สักครู่ เลเวล90 ได้ 27.6%นะครับ เมื่อกี้เดิมคุณได้ 65 นะ คุณได้ 27.6 คุณได้ 82.6 แต่ผมจำไม่ได้ว่าเกมนี้มันมีล็อกตัว critical rate ไว้ที่เท่าไหร่นะ ผมเคยได้ยินมาว่ามันมีล็อกคือไม่สามารถเกิน gap นี้ได้ เกินไป crit rate คุณก็เท่าเดิม แต่บอกว่าคุณใส่ Black Sword ดีที่สุดนะครับ ก็มาทำให้ substat คุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องมองหา crit rate เลยนะครับ ให้คุณไปมองหาตัว crit damage เป็นหลักเลย ลองมาก็เป็น attack percent นะครับเหมือนกันนะคุณจะไปเลือกอะไรก็แล้วแต่คุณเลยมันทำให้คุณใส่ artifact ง่ายขึ้นไปอีกแบบโคตรๆเลยเพราะ crit rate คุณแม่งสูงอะสูงชิบหายอยู่แล้วอะเนาะ ผมแนะนำ Black Sword นะครับ ถ้าคุณไม่มี Black Sword ก็ใช้ Projectile Rancor แล้วก็ผันตัวเองไปเป็นสาย physical ซะนะครับ โอเคครับสำหรับตัวดาบมือเดียวก็จบไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะครับ ผมว่ามีแค่ Bennett กับ kaeya 2ตัวนะครับ ที่เหมาะจะเล่นเป็น DPS หลักนะครับ ในตัวละคร 4 ดาวเนาะสำหรับตัวละครอื่นผมว่ามันยังไม่เหมาะสมขนาดนั้นนะครับ คุณไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ เพราะว่าในดาบใหญ่คุณน่าจะมีสักตัวแหละที่ผมทำไปใน EP 1 นะครับจนมาถึง EP 2 ก็คือดาบสั้นนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูตามสไตล์การเล่นว่าคุณชอบแบบไหนนะครับ Spam Skill E หรือฟันแบบธรรมดา ก็เลือกใช้ kaeya แต่ kaeya มันอาจจะมันหน่อยที่มัน crit บ่อยนะครับ โอเค ขอบคุณมากที่ร่วมรับชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ EP 3 ผมจะมาพูดถึงตัวละครประเภทธนูแล้วกันนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ร่วมรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย